สวัสดีพี่น้องมื้อนี้สิพาพี่น้องมาตำซั่ว ข้าวปุ้นกินคึดอยากข้าวปุ้นแห้งมื้อนี้อากาศมันดีก็เลยคึดอยากตำซั่ว ก็เลยมายั่วนี่ล่ะกลางบรรยากาศแดดๆนี่ล่ะเห็น
ตอนโหเห็นดีเห็นดีอยู่
เห็นแดดเนี่ย
ดีดคือจังป่านถือ
ดีใจ เออ
ฝนไหมนี่แหละพี่น้อง มันบ่
เออ
นี่6 โมงแลงอยู่นี่นี่แดดยังฮ้อน
ยังวะ
แดดฮ้อน เนี่ย
เอาอัน
สิพาพี่น้องยาวเลยเด้อบัดนี้เด้อ
เออ
ตำเลยใส่บักพริกจักหน่วย
บ่ได้เห็นแดดมาหลายเดือนแล้วพี่น้องเพราะแต่ได้เห็นแดดนี่รู้สึกว่าแดดฮ้อนดีมื้อนี้ก็เลยมาตากแดด
เนี่ย6 โมงแลงเหรอ ยังฮ้อนอยู่แดด
ก็เลยมาตากแดดตำกินกันซะได้นี่ คักจะได้นี่
เฮ้ย สวนหนาบ้านเลยพี่น้องเอ้ย นี่เรา
แล้วมันเขาตากูละบ่บาน
มึงหิวปะนั่นสิ เบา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 โอ้ยบักพริก
หิว
เด็ดดงดงอยู่
หิว
เข้าตาไปแล้วสิว่าได้กินได้นี่เด้อ
หิว หิวหลายบ่นี่เหรอ อ่ะ ยั่วยั่ว
บ่ได้กิน
อากาศดีขนาดเลยพี่น้องมื้อนี่ ตะกี้เว้าให้ตาฝรั่งว่าฝรั่งนี่บ่เคยพ้อแดดเอาไปเออเข้าใจฝรั่งแล้วตอนนี้
เข้าใจแล้วเข้าใจเพิ่นแล้ว
<laughs> ว่ามันเป็นเพราะหยังแม่นอีหลีคือจังบ่เคยพ้อแดดอีหลี
เห็นแดดแล้วมันมีแห้งนี่ป่านนี้
เออ เห็นแดดแล้วหาวปันปะอันปิงถือกน้ำไหมวะ
คือจังป่ามันได้ฝนไหมนี่
เออ
ดีดว่าสั่น <laughs> บ่ต้องกินกาแฟ
บ่ต้องกินกาแฟ
ถึกแดดก็ดีดแล้วพี่น้องเพราะว่ามันบ่ถึกมาหลายเดือนแล้วแดดนี่ คันเป็นผ้าก็สิขึ้นล่าหมดแล้ว
เออ แม่นอยู่ จั่วใส่
ใช่อีบักนาว
เฮ็ดเปรี้ยวๆออกหน่อยเนาะ
เออเฮ็ดออกเปรี้ยวๆหน่อย
เปลือกมันบ่ต้องใส่หรอก
มาแล้ว โยนใส่สวนมึงรสเปลือกเป็นปุ๋ย
เออน้ำลายดีแล้วนี่ซุ่มรุ่น สิผสมโพดบ่
ถูกเด้เนาะ3 หน่วย 10 โคนหนึ่งไหม
จำไว้10คน ก็บ่ถือกัน
ใส่นี่ไว้ก็ได้ย่ามมันจัง กุ้งใส่ซิมให้มันได้รสชาติ ปลาแดกนี่ใส่มันปลาแดกว่าใส่ติขาดบ่ได้นี่หัวใจสำคัญปลาแดกนี่ แต่บักหุ่งบ่ใส่ปลาแดกก็บ่ว่าเด้ ปลาแดกนี่เฮ็ดเองแม่นบ่นี่
ปลาแดกต้มเองพี่น้อง
มาอยู่เมืองนอกนี่ ไปซื้อเขาก็แพงเด้
ซื้อเขามันแพง
ต้มเอา
กูคือหมุนบ่ได้มาเมื่อกูเมิน
เอาอันนี้จิ้ม
ฮะ
อันนี้ไหมงัดไอ้ฝาให้มันงัด งัดจังซี่
โอ้ย
ได้ไหม
มือกูมืน
ได้ปะ เสื้อส้นเสื้อ
เอาเว้าเป็นไห้คักแท้
<laughs> ส้นเสื้อเลย โอ้ยมันสิบัวเลยล่ะน่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่พอละ
เฮ้ยได้กินปลาแดกแล้วมีแห้ง <laughs> ขาดไม่ได้นะคะปลาแดกเนี่ย
แต่แซ่บแต่หอมห่วยห่วย หอมห่วยห่วยพี่น้องเอานี่ลงยาวเลยป่ะ
เอ้ยอย่าพึ่งแหมเอาลงใจ มันโคกขึ้นหน่อยแท้
ได้อยู่
ได้อยังบ่เอาเติน
ได้อยู่
ลงรถ
มาเลย
กุ้งลง
กุ้งลงมากว่ะ
มีกุ้ง กุ้งหน่อยฮะ ใส่ เลย
เหมาะเลยบ่านั้นมา เป็นแต่แซ่บตัวละพี่น้อง น้ำลายแตกแล้วพี่น้อง
ว้า ต้องเอาอันนี้ลงน้ำผักสลัดลงจักหน่อย อันมีเขียวๆ สิแซ่บ นี่
น้ำลายแตกมันพี่น้องคักๆแล้ว คือว่าพอดีแล้วละ
แม่นบ่
ซีมนี่แหละยุบซีมมันที่หล่น เราบ่ต้องใส่ซ้อนเราใส่มือ
พอดีไป พอดีแล้วแม่นบ่ เอาเทใส่ถาดเลยบัด
พอดีแล้ว แซ่บแล้ว เข้มเลย เป็นไต
เดี๋ยว นะเทใส่ถาดเลยพี่น้อง
คักคักบาด
เสียงขูดโคกไหม เสียงขูดโคกนี่ก็แซ่บแล้ว มาสวด
วะรวด
ฟาดโลดบัดนี้พี่น้องนะ
เนาะ ยาวยาวเลยบาด แล้วพี่น้องมาบาด มาเด้อมาเด้อมาแซ่บกันเด้อ ซั่ว ซั่วข้าวปุ้น
หน้าเป็นได้ดอก สร้างหนามเถอะเนาะ เสียงไหม คือสวบคัก <laughs> แซ่บปะ
แซ่บแล้วเนาะ ระดับนี้ต่ำแล้ว
อืมอืม
นี่บอกว่าแซ่บ
อืมชอบ นัว นัวปลาแดกพี่น้อง
ผักถึงได้ไหมผัก
อืม
วิตามิน
ให้กูกินแต่ผักเราเป็นยัง กันว่า โอ้ ลาวผักใส่ข้ามใหญ่ๆเด้อพี่น้องเด้อ อืม บัน
เอาตากออกคักๆแดดมันไม่เคยพอแดด
อืม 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 อืม
ปุ่มใส่ยังไง
อืม
แซ่บพี่น้องแซ่บ
อืม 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 สุดยอด
เส้นข้าวปุ้นมึงจะดีใส่ตากูเลย
เจ้าแสบเลยเนี่ย อืม อืม ตอนนี้ <coughs> ผักสลัดซื้อเขากินอยู่อีกจังน้อยไม่ได้ซื้อกินหรอกเด้พี่น้อง ไงมันในสวนก็สิไง
ปลูกเนาะ กำลัง
มันลังขึ้น
ขึ้น
อืม อืม
อันนี้เขาเอิ้นผักหยัง
ผักตังโออันเด้
ผักตังโอ
ตังโอจีน
ตังโอบ้านจีนบ่
อืมตังโอฝรั่งตังโอจีน
แซ่บอยู่พี่น้องกินหอมคือผักตังโอบ้านเฮาล่ะ
ที่เขาเจ้า เอาไปปั้นกิน
กรอบดีเออ
ที่เขาเจ้าไปปั้นกินกับไอ้รถหุ้นเห็นไหม
อืม
ปั้นกินรถหุ้นน่ะนะ แต่ว่ากับบ่ปั้นหรอกบ่มัก <coughs> อืม พี่น้องเอ้ยมาเด้อมากินน้ำกัน
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บแห้ง โอ้ย6 โมงกว่าแล้วมันยังห่อนอยู่แดดไหม
เออ
อืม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  อืม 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 ลาวฮะ มึงมาไม่หลงเม่นกูสิลาว อืม อืม
เรียกครึ่งว่า
อืม ปันปล่อยงัวลงสวน อืม
ปั่นงัวพ่อเขาอ่อนตอนนี้
อืม อืมไป
เห็นเขากินเป็นแซ่บนะพี่น้องเลยมาเฮ็ดกินเบิ้งคือเขา นี่คือเขาบ่สลีเดี๋ยวมันสิแซ่บคือเขากินบ่สลีนี่
มึงเล่าเลยครับยังไงด้วย
กูบ่เป็นกล้วยอะ
เฮ้ยกูก็เห็นมึงเล่า <laughs> นั่น กูเพชร
กูใส่บักพริกหาหกหน่วยนึงอยู่นี่มันก็สิเผ็ดแท้
แสบปากอะแล้ว โอ้ยตายตาย แสบปาก
อืม
โอ้ยตัดเพชรจากปากกันพี่น้อง จับปากแห้ง เห็นว่าเจ้าก็กินแดงยิ่งขึ้นแล้วก็เจ้าก็กินว่าเป็นกระเพชร
มันเขาเจ้าก็บ่เผ็ดอีหลี
มันบอก เฮาก็เพชรจัง
กิน ปานเด็กน้อยกินวะนี่
อืม อืม
กินคือพระ ป้าใช่ป่ะ
เป็นโรคบางเดียวกันก็เก้าตัว ของหวานของข้าวแบบพร้อมกันรสโรคบางเดียวกันก็เก้าเนาะพี่น้อง
กินเป็นผักและป้าเลย
อืม
พี่น้อง
กินผักเป็นแต่จ้อยนะมึงเนาะ
อืม <laughs> กรอบแซ่บดีพี่น้องผัก เนี่ยแต่คนมัก แต่ว่าเขามักกินเพราะว่ามันหอมดี เขาเป็นว่ามันผิว
อยากคนมักคนกับบ่กินเลย
เขาเป็นว่ามันหอม
กินได้อยู่ใส่ย่ำได้ยัง อืม กับบักแจงเลย แล้ว
อืม อืม
อืม
อืมผักมันก็กินได้เลยพี่น้อง
อืม
ท่านถึงตัว สบายมาท่านยังไงชิมมั้งเหรอ มันรสชาติ
ยังยำไปยำมาเดี๋ยว
มันออกรสขมๆ
มึงยังยำอยู่มัดมือมาเนี่ย
ไม่เงียวใจหรอกเตี้ย
อืม ยำมาเลยแล้วว่าบ่ได้เหี่ยว
อืม
ขนาดว่าบ่ค่อยหิวเด้อพี่น้องเอ้ย แล้วกินยำใดก็แซ่บยำนั่น เนาะ
อืม ผู้ใดก็เฮ็ดกินอ้างไว้พี่น้องคิดอย่างตัวบัด
เปิดไปใน Facebook ผู้ใดก็มาโพสต์ผู้ใดก็มาโพสต์ปะติ
อืม
<coughs> ก็น่า
มันค่อยเฮ็ดกินน้ำแหน่ซั่นดอก คือเฮ็ดกินเป็นตาแซ่บแท้ซั่นดอก
ก็แซ่บคือเพิ่นกินอยู่เด้ล่ะ
อืม สมอยากเนาะ
อืม แม่ง ว่าบรรยากาศนั่งกินชมวิว นอนอาบแดดก็เดินสนามหญ้า
อืม
เด็กน้อยเด็กน้อยมาเล่นบอลมั้ง
ใส่บิกินี่บ่ อาบแดด
ไม่ใช่เหรอไม่ใช่ใช่เหรอ ยันแม่งหม่นด่ากู
<laughs> อืม อืม
ใส่
ไป
บิกินี่แม่งหม่นด่าเราแล้วแม่ง อืม วางบ่เผ็ดมันก็หิวเลย
ไปยังวะไปกินมาเฮ้ยเผ็ด
อืม บ่ อืม อืม แล้วต้องมีเบรก เบรกโม่ตัดมันบ่แสบปาก
<laughs>
มันเป็นร่มเดียวกันคือเก่า วัดป่าเขาเจ้าก็กิน มันแค่ลงหม่องเดียวแล้ว ตักใส่วัด
คนคนคน
อืม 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 เอาพี่น้อง
พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง
พ้อกันคลิปหน้า
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กำลังใจสองเอ้ยน้องในเด้อจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า